เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกสีเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda City ปี ศูนย์สอง ครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำเลย เครื่องหัวฉีด หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเกียร์ออโต้ รถสภาพดีนะครับ พร้อมใช้ แม็กสวยยางดอกหนาๆใช้กันได้อีกยาว ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้สบายไม่มีปัญหา เกียร์ดีนะครับเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์วิทยุซีดีมีฟังกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบแอร์เย็นฉ่ำๆเลยภายในเบาะหนังสวยๆนะครับ เบาะสภาพดีฟูๆไม่ขาดไม่แฟบ ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดครับพร้อมใช้ได้อีกยาว ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ City ปี ศูนย์สอง ครับกับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองรถสวยนะครับคุ้มค่าเกินราคา สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ